ซึ่งหลังจากที่คณะทำงาน ท่านฝ่าย ท่านรองอธิบดีสำนักงานคดีพิเศษ ท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ พิจารณาสำนวนแล้ว นะครับ ท่านมีความเห็น ดังนี้นะครับ ท่านมีความเห็นสั่งฟ้องบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดผู้ต้องหาที่1นายวราพล วรัตวรกุลหรือบอสพรผู้ต้องหาที่2และนายกันกันตถาวรหรือบอสกัน ผู้ต้องหาที่19ทุกข้อกล่าวหาตามที่พนักงานสอบสวนแจ้งนะครับและ อธิบดีสำนักงานคดีพิเศษ มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง นายยุรนันท์ ภมรมนตรี หรือบอสแซม ผู้ต้องหาที่17นางสาว พีชยาวัฒนามนตรีหรือบอสมีนผู้ต้องหาที่8ทุกข้อกล่าวหาสำนักงานคดีพิเศษ กำลังนำคำฟ้อง ในส่วนของผู้ต้องหาที่สั่งฟ้องไปยื่นต่อศาลอาญา นะครับส่วนผู้ต้องหา ที่มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง ก็ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัว นะครับแล้วก็ส่งสำนวนเสนอ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อพิจารณา ตามกฎหมายต่อไปนะครับในกรณีความเห็นแย้งนะครับ